เก็บซอยหน่อย
เอบีหมูไอบีโดไล่ใหม่ เอ็มโดนดิส
อยู่เห็นบ้านโดนจับเคลียร์หน่อยเคลียร์ตัวจับ ตัวสองตัวอย่าสนเดินผ่านไปเร็วไปก่อน
จับมันหน่อยดิ
เวทหน่อยเวทหน่อยเวทหน่อย
ไม่ฆ่าแล้วหมด
ไปเลยดูตัวนั้นน่ะมันปั๊มเยอะไอ้เหี้ยลงไปยันเดินเห็นบ้านไฟเบอร์รับไว้ไฟเบอร์รับไว้
หมดที่ไหนเนี่ย
เคลียร์ตัวจับหน่อยเร็ว
เมื่อกี้กลางดง
ไอ้จับสวยมากอ่ะจับสวยมากอ่ะเข้าแล้วเนี่ย
อินไปเลยอินไปเลย
เออหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วโล
อายุขึ้นมาอายุขึ้นไว้ดิกไปดิกไปเช็ดไปเรื่อยๆครับบอลเราไป แรงมันไม่มีไอ้คอมเมนต์ยัดไปเลยคอมเมนต์ยัดได้ยัดเลยโอเคสวยครับสวย
ตัวเดียวเองจับได้ไหม
กี่เดินอยู่กี่เดินเรื่อยๆเอ็ม
ใครตายเติมหน้าบ้านนะก็กดลง
กิดิเหี้ย
มันถึกดีว่ะไอ้เหี้ยนี่ชอบอ่ะ
ดิดดิ
ปั๊มมันเยอะดีว่ะชอบชอบชอบ
เหี้ยปั๊มเยอะจังอ่ะ
ชอบชอบปั๊มเยอะชอบชอบ
ถอยมาถอยมาถอยมาให้เขารวมก่อนถอยมาถอยมา
โอเคโอเค
อย่าโดน
เฮ้ยจับดิจับสวยว่ะแต่เข้าไม่ถึงว่ะ
จับหมดจับหมด
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะ
คนสวยเอ็ม
กี่ยูกี่ยูกี่ยูโอเค
เอ็มหมด
พูดหน่อย
วิ่งเลยวิ่งเลย
กำลังนัวกันอยู่กำลังนัวกันอยู่
มิกซิก่อน
จำหมดจำหมดจำหมด
เดินออกไปเลยเดินออกไปเลยเดินออกไปเลยยังยังไม่สิทธิ์ยังไม่สิทธิ์นะ
จำหมดแล้วจำหมดแล้ว
เฮ้ยจับแล้วจับสวยว่ะ
ไม่ชมผมบ้างเลย
โอ้ยเฮียมาหลับ
เนี่ยตรงมุมนี้จับหมดปั่นหมดแล้ว
โยปั่นสวยครับ
ใครปั่นหมดไว้เต้ยปั่นหมดแล้ว
เทถอยครับถอยถอยได้แล้ว
ฮารามาฮาราคิวสอง
เชนแรงมากได้แล้วถอยมา
ต่อว่ะ
เบาเบาดึงแรงลงมาเออเพื่อนเราลงมา
โอ้แม่งคิมสันได้เรื่องเลย อยู่ปะ เอาตรงไหนอ่ะ
โอ้โหโคเมดไอสัตว์หายเลย
ลงเลยลงเลยทับเลย
User in your channel timed out.
หน้าบ้านจำหมด
User entered
หน้าบ้านจำหมด
คนสวยมาก
หน้าบ้านจำหมดแล้วหมดทั้งหมดเลย
ล่างอีก
เนี่ยมุมขวาเนี่ยมุมขวาล่างเนี่ยแฝงหมดแฝงหมด
ตัวจับ ตัวจับหมัดเชิงมวยเห็นปะหมัดเชิงมวยเห็นปะ
ไอ้แว็บมึง เรายศเพื่อนเหรอมึงอยู่งั้นได้ไงอ่ะ
ยี่สิบไหลวะ
หลุดเข้าไปนะ
ตัวสองตัวปล่อยพี่ปล่อยหลุดไปเลยปล่อยหลุดไปเลย
ไปให้เขาไปเคลียร์กัน
อาราจูกุสองมันรวมไหนรู้ปะ
รวมรวมที่เดียวกันอ่ะ
พี่พี่รีบเชนเลยระดับมันไม่มีคนเคลียร์ เออช่วยกันน่าจะหา จับอีกแล้วเนี่ย
โดนจับครับโดนจับโอ้ก็แบนไปลงเล็กดิลงเล็กหน่อย
อยู่นี้จับง่ายไปบอกเลย
สวย
เฮ้ยโอแลนไม่มีแลนไม่มีโคเมดลงได้แลนไม่มี
ลงได้ลงได้
แลนไม่มี
ลงลงสวยลงสวยอาร์ตสวย
ผมตายอ่ะหลอด
เราเย็นเขาดงเราเย็นเขาดงเคลียร์เคลียร์เคลียร์เราเย็นเขาดงโอเคสวย
ขุดหน่อยขุดหน่อย
ข้างล่างมีแลนนะ
ปล่อยปล่อยตัวหลุดปล่อยไปเลยปล่อยไปปล่อยไปตัวหลุดปล่อยไป ระวังหุ่นนะระวังหุ่นอิมไว้เลยอาร์ตอาร์ตอาร์ตอิมอิมไว้เลยได้ปะ
เมื่อกี้แสนโดนโยงตาย
เออไวไว
เปล่าพี่เปล่ามันโมขาดพี่
เอ็มเอ็มวิ่งถามต่อดิเอ็ม มึงอย่าถอยดิ
เฮ้ยปีมูปีมูหน่อยปีมูหน่อย
เฮ้ยตะกี้ดันครับตะกี้ดันครับ
ปีมูปีมู
อย่าถอยดิอย่าถอย
แลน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 
ไปเรื่อยๆครับเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อย
เดี๋ยวผมเข้าไปสาบหลังให้
กี้ดันนะ
ๆอาร์ตสวยอาร์ตสวยเดินเดินเดินเร็ว
จับสวยจับสวย
จับหมดจับหมด
สวยคอมเมนต์สวยดันออกมาแป๊บไปดูหินแป๊บเดินมาตามตีกูมา
กระมิกระมิมันเข้าสองทางเลยพี่พี่ดันออก ดันออกเข้าหลัง
มันออกเดี๋ยวค่อยเคลียร์เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์เอา
ดันออกมาครับตัวเนี้ยทิ้งไว้ดิทิ้งทิ้งไปเลยเออดันออกมาเร็ว
เข้าสองทางเนี่ยตอนดัน
มันมันเข้าสองทางอะดิไม่ได้
เออ
มาเลยเอ็นเอ็น
เฮ้ยเหี้ยไม่มาแล้ว
แล้วถอยถอยถอยไอ้สัตว์แต่เข้าทางร้านยิงได้บ้างแต่เข้าทางร้านยิงได้แต่เข้าทางร้านยิงได้
ยิงอยู่
เต้ยเต้ยเห็นเห็นเห็นจับแล้วจะแล้วปัดขุดขุดขุดไอ้ขุดโคเลยจัดการมันเออเอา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 หมดเอาล้มนี่เอาล้มนี่
ไอ้กันไหนไปมาแล้วเว้ย
แล้วน่ะ
ตะกี้ดัน
กี้มาแล้วเว้ย
จับมันจับมันจับมันจับ
เฮ้ยสวยใครระเบิดสวยมากอ่ะโอเคสวยเลย ดันเลยดันเลยเป็นของเราเป็นสเมจของเราอยู่โอ้โหโดนออกก่อน
เหี้ย สะท้อนตาย
เฮ้ยข้างหลังดันมาหน่อยดิ
ก็มาแล้ว
เยอะ
จับแล้ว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 
ระวังโดนสินะ
เออไม่ต้อง
สวยครับสวยสวยเอ็มพี่เข้ากิ่งเลยเอ็มเอ็มโชว์หน่อยเอ็มโชว์
เออเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
หมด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 
ทับหน้าหมดแล้วเหลือทับหลังเว้ยทับหน้าหมดแล้วเหลือทับหลังมันแลนไม่มีแลนไม่มี
โคตรเยอะไอ้สัตว์
เริ่มไปแล้วนะ
สิบสามไปอีกแล้วสิบสามไปอีกแล้ว
มันติดเรา
เราก็ติดมัน
เออ
ระเบิด
ติดเรา
รอบนี้ระเบิดตรงกลางแล้ว
ไม่ได้ด้วย
หมดแล้ว
ขอระเบิดหกลูก
สิบเลย
ไอ้มันก็โดนเศษ
ปล่อยเลยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลย
เออพูดดีพูดดี
ใหญ่กูไม่เล่นไป
ใช่ใช่ใช่
ใครก็ได้ขุดให้กูหน่อย
จะมาสามแยกแรกแล้ว
สันเลยโดนจับโดนจับเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์เคลียร์
เบ้โมละเบ้
โมแล้วโมแล้ว
บุ้มบุ้มบุ้มกี่เลยบุ้มกี่โซนเลย
มันสวยพี่
ดันออกสิดันออกสิรู้ตัวเดียวเห็นปะ
จะจับจะเจ็บจะปวดก็ต้องทำไหม
ดันยาวๆมาดันยาวๆมา
ไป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 ดันมาดันมา
แล้วบ้านมีตะกี้นะ
ไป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 
เอ็มมาเอ็มกี่กูเห็นป่ะเอ็ม
เอ้ยกี่เยอะกี่เยอะกี่เยอะ กี่เยอะ
ถอยได้ถอยก่อนเพื่อนเดี๋ยวโดนทับฟรี
กี่เยอะนะ
รอตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้
ไอแม่กินไม่ได้แจกมาตอนแม่ไอทุกทีเลย
ไอ้มันกันไกล
ออกมาออกมาจับจับเลยจับแล้วบอก
แล้ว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 
ระวังรัดระวังรัดระวังบอดี้รัด เดินเลยเดินไวเดินไวบุมกี่ไล่ไปบุม
ระเบิดหลังแล้วระเบิดหลังแล้ว
เฮ้ยหลังหมดแล้วข้างหลังหมดแล้ว
เดี๋ยวหยิมกิ้มหยิมกิ้มจับไว้ก่อน
โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
ถอยมาสามก่อนถอยมาสามก่อน
เติมไวเติมไว
เข้าสามก่อน
เข้าสามเลยเข้าสามหน้าเข้าสามเลย
โอ้ยผมเนี่ยสวยงาม
หยิมกิ้มอ่ะ
ดันออกไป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 ยาวๆไปอย่าให้มัน teleport ดิ
เออกูจับให้มันไม่เทแล้ว
ดันออกไปครับดันออกไปแยกซ้ายขวาไปเลยโยแยกซ้ายไปเลย
เอเอกินแล้วผมทีดีเอ
จับสวยจับสวยจับจับจับตะกี้หน่อย
เฮ้ยแลนหน่อย
เห็นตอนบ้างเก็บซ้อมหน่อยเก็บซ้อมหน่อย เอ็มสวยเอ็มพ้นคำอยู่เอ็มพ้นคำอยู่เห็นป่ะ โดนจับโดนจับเกียร์จับหน่อย
แม่งดิดกูอีกไอ้ยี่
ไอ้มิกซ้ายก็มีนะ
อยู่ขึ้นไปชกหน่อยขึ้นไปชกคนนึง
ไอ้มิกทางซ้ายก็มี
เอ็มออกได้ป่ะเอ็มเอ็มออกได้ป่ะ
ได้อยู่ไปเลย
ซอซอเออสวยไปหวานอีก
โอ้ยเยอะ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 
ออกไม่ได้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  ถอยไปชั้นสามเลยครับถอยไปชั้นสามเลย
ต่อยทำไมอะพี่
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
จับอยู่จับอยู่เนี่ยจับอยู่เนี่ยเฮ้ยตรงโรนเจอร์
จับอยู่เออโคเมดลงสวย
ถอยมาถอยมา
อุตะกี้เข้าอ่ะ
ถอยมาสิถอยมาชั้นสามกิโยหลุดหนึ่ง ถอยมาแล้วคิวเลยมันสามคิวแล้วไม่ไหวแล้ว
มึงเพิ่งรู้อ่ะ
โอ้ยไอ้ลูกสัตว์
กิโยหลุดหินหนึ่งครับไปดูเลยชูล่าไปเลย ลงมาทับได้ปะวะ
ไม่เอ้ยไม่ลงเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงเชนไปเรื่อยๆเชนไปเรื่อยๆครับเชนยัดไปเรื่อย อายุอย่าขาดอายุอย่าขาด
มันสามเราทำไม่ได้
ลงด้วย เล่นกันโซนเหนียวเลย
นุ่นรถแลนหน่อย
ลบลบลบนุ่นนุ่นลบหน่อยนุ่น
นุ่นนุ่นนุ่น
<laughs> บอกเจเอลคันเนอร์ไปว่ามึงคิวเดียวไม่ไหวหรอกบอกเจเอลคันเนอร์ไป
กูต่อยกี่ไปแล้วกี่มันตายแล้วอ่ะ
สวยแว็บสวย ยูอย่าเพิ่งระเบิด
มันพ่นตู้นะมันพ่นตู้นะมันพ่นตู้นะดง damage อะไรลงนะแดกแรง
นะเราเลื่อนลงได้เลย
กี่หน่อย
เราเลื่อนลงได้ฮัลโหล
เออวิ่งไปแล้วเนี่ย
กำลังลงกำลังลง
แม่ไม่ต้องไปแม่
เดี๋ยวปลดมิลเลดี้ด้วยนะ
นุ่นนุ่นนุ่นวี
นี่นะนี่พี่ปลดปลดพี่ปลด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 ไกลๆดิปลดนกมันปลดนกมัน
ปลดนกหน่อยเมโลดี้อ่ะปลดนกเลย
เออเอาดิเอาดินี่เหรอ
สวยครับสวยปลดนกไปเรื่อยๆกดกดปลดไป เจนไปไอ้แบ็คเก็บไอ้เจคอนเนอร์หน่อยแบ็ค
สวยสวยสวยจบละ
สวยสุดยอดมากพี่
เยอะติดไหลแต่แต่ไม่ติดไหลว่ะ
สวยสวยคนไปนะ
ระเบิดหลังได้ระเบิดหลังเลยระเบิดหลังได้ระเบิดหลังเลย
โอ้ skill ค้าง
อายุไอ้บ่าวอายุไอ้นุ่นลงแรงหน่อยนุ่น
ปวดฝึกจะเช็คเหรอ
เฮ้ยเก็บตัวนี้ให้ได้เว้ย
สวยแม็กส่งเกมผมเลยนี่ส่งเกม เกมมาแต่แม็ก
ไอ้เบสเบสเบสโม
มูเบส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 มู
มันมันมันไม่ได้
เออสวยสวยกดกดไปเลย
หายโอแบนหายหน่อยโอแบนหายหน่อยแล้ว
คอย skill ไป
แต่แม็กกี่เฮ้ยกี่หน่อยเฮ้ย
มิกกี้มิกกี้
แหลกแหลกแล้วก็กดกดไปหน่อยกด
ยี่มันแหลกดีเว้ยไอ้อ้วนตายแล้วมั้งเนี่ย
อืมแหลกแหลก
ไอ้เบสมูเบสมูเบสมูหน่อย
ลบแรงหน่อยกดเลยกดเลย
ลูกตัด
เป้สอนมาแล้วเฮียรอเป้ดิเฟนเดอร์ไหมพี่
ใจเย็นใจเย็นพี่ค่อยๆกด
คิมสันเลยแสนคิมสันเลย
น้ำหนามันแสน
เอ็มอยู่คิดไม่
เอาหน่อยเอาหน่อย
มันไม่มีชื่อ
หน่อย
มันไม่มีชื่อ คิมอยู่
คิมสันไปเลยคิมสันไปเลย
ไม่ได้คลิกเชนเลย คลิกเชน
คิมไปเลยคิมไปเลย
มันแหลก
คิดไม่ได้คิดไม่เห็นชื่อพี่เข้าใจหรือเปล่า มันไม่มีชื่อคลิก
แล้ว
มีแลน
ไม่มีแรงอยู่ยาก
เฮ้ยจับแล้วนะจับแล้วนะ
แลนมีแล้ว
ตัว
โคหน่อยมันไม่มีแลนน่ะ
เป้บูเป้บู
มีแล้วนี่ว่ะ
แก้แมงแก้แมง
ไปไปแสนกระทืบมัน
ไอ้แรงไม่มีแรงไม่มีเออโคเมไปโอ้โหจับเยอะเว้ย เคลียร์จับก่อนเคลียร์จับก่อน
โอ๊ตกี่ไอ้กูดิโอ๊ต
เอ้ยเอ้ยเคลียร์จับแล้วเคลียร์จับแล้วเอ็มพ้นไป
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
ที่แม่งจับต่อเนื่องว่ะ
พี่โดนระเบิดแล้วป่ะพี่
เครื่องค้าง
เอลงทับเลยลงทับเลย มันยืนซ้ายนะมันยืนซ้าย ในดงเห็นปะยิงทิ้งไปเลยก็ได้ครับในดงอ่ะโอเคเอ็มพ้นสวยเอ็มพ้นครับไม่อยู่เอ็มพ้นครับไม่อยู่
ลงเลย
ปัดหน่อยหนึ่งตี
อันนี้เขาไม่เรียกว่ากิวแล้วไอ้แบบฮาราจูกุเนี่ยไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าปาร์ตี้
ระวังสิทธิ์นะระวังสิทธิ์นะ
ถอยดิถอยดิไอ้สัตว์ถอยดิ
มันเอาวอลล็อกเข้ามา
พวกกูโดนสิ
ไอ้ ไอ้เมเมเมเคลียร์แลนด์ลิงหน่อยเมเฮ้ยเร็ว
สวย
เออมันตื่นเต้นแล้วมันตื่นเต้นแล้ว
ดันเลยดันเลยดิสดิสโรยัลตัวนี้ไปดิสไปดิสไปเร็วดันผ่านมาผ่านผ่านผ่านไอเอ็มพีผ่านไปเลยเร็ว
ไปขุดดิ
ตัวสองตัวข้างทางปล่อยครับตัวสองตัวข้างทางปล่อยอย่าสนใจไปหยิบก่อน
มันเป็นบีกูชอบ
วิ่งวิ่ง
บอสหมดบอสหมดบอสหมด ระเบิดสวย
ไอ้แก้แมงได้ปะ ไอ้แก้แมงกันหน่อย
แก้แมงทุกตี้เลยแก้แมงทุกตี้แก้แมงทุกตี้
สวย
สวยครับสวยครับสวยสวย
ได้พี่ตัวครับว่า
ดันออกดันออกมาดันออกยาว
ไม่ทำเลย
นุ่นสวยนุ่นสวย
นุ่นสวยอ่ะ
นุ่นสวย
โอ้
ไปดีแต่เฮ้ย
หน้าบ้านจับ
ได้เลยได้
ถอยหลังแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอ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 แป๊บนึง
กี่ได้ปะ
กี่นี่ไม่ได้กี่
ไอ้ที่โดนจับตลอด
หมดดง เรา
เปิดได้ป่ะพี่
ไม่ได้
มาบนมาบน
ยิงเถอะไอ้สัตว์เดี๋ยวไป
เอ้ยบิ๊กทำไมมันจะบุกอินดี้ไงมันจะบุกอินดี้หรือเปล่าขัดขาเลย
โลโลโลหาหลังเล่นรอ
ให้ให้ให้มันเข้าไปก่อนดีแล้วค่อยตาม
ไม่ไม่บินมาเติมมา
กี่มาบนกี่มาบน ปักแสงโคเมดลงก่อนเลยหนึ่งลูก กี่มาบนมาบนอีกมาบน
เฮ้ยสกายหมดเว้ย
ไม่ตะกายหมดเองหมดตะกาย
ขอกี่เลยนะ
ไปปิดหน้าบ้านก่อนปิดหน้าบ้านสงบก่อนดีกว่า
กอกอนนี้
กี่มาบนเร็ว
ไปขึ้นมาบน
บากีบากีวิ่งมาได้ไหมเนี่ย
เออคงเมดลงสกายไป
เว้ยรถที
ขอกี่เลยนี่กี่
แสนแสน
กี่ไปไหนหมดเฮ้ย
เกมโคเมดไปเรื่อยก่อน
กี่สามคนน่ะ
ไปมาแล้วมาแล้วไปลงไปทับหน้าบ้านก่อนเลยเดี๋ยวหน้าบ้านก่อน
หมดแล้ว
ข้างล่างมีแลนสกายมีแลน สกายมีแลน
จับสกายหมด
สวยไม่เพื่อนจับสกายแล้วลงมาข้างล่าง
แต่ลงมาแสนแต่ลงมาที่จับสกายหมด เร็ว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  มีเร็วกูด้วยเหี้ย
ไอ้จับครับแล้วอ่ะเอาดิไอ้หลัก
นี่จับสกายข้างล่างแล้ว
เออระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
อะไรกัน
เฮ้ยคนอยู่กลางบนไหนที่ลงไปดิ ลงมาหน้าวาร์ป
ตรงกลาง
จะปิดแล้วปิดหน้าวาร์ป
โอ้โหตายห่าจะปิดหน้าบ้านแล้วเนี่ย
ไม่มี
แม่จะปิดหน้าบ้านแม่ใครเข้าจะบุกเอง เอ๊ะรถลากโชว์หน่อย
ระเบิด
แกทำ damage
ระเบิด
กี่สองหมื่นแยกเลย แรงขึ้นครับ
ยังไม่ตายอ่ะ
อยู่ ไม่ดิไปอยู่ดิเอาเบาเบา
ปิดให้มันถอนไปก่อน
เอาอยู่แล้ว
มันถอนไม่ก่อน เอ๊ะรถลากโชว์หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตาย
เอ้ยเฟชชี่มันจะดังออกเฟชชี่อ่ะ จับแล้วนะจับแล้ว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 
จับแล้วจับ
แล้วจับแล้ว
พี่นนท์อย่าระเบิดพี่นนท์อย่าอย่าอย่า
เก็บระเบิดไว้พี่นนท์
ฆ่าลูน
ฮาราหมดแล้วฮาราหมดแล้ว
ฆ่าลูนฆ่าลูนลูนเขากิ่วแล้วเห็นปะ ลูนมันพ่นช้ามากเลยอ่ะเก็บหน่อยเก็บหน่อยเห็นไหมมันไปดงอ่ะ
เฮ้ยได้
โอเค damage ลงมาหน้า warp หัน damage ลงมาหน้า warp หัน damage ลงมาหัน damage ลงมา
เอ๊ะมันจะเข้า จะได้นี้
ลบแลนออกลบแลนออกลบแลนออกหัน damage ลงมาหน้า warp ครับหัน damage ลงมาตัวเวทชิดหลังไว้เลยตัวเวทชิดหลังไว้ระวังสิบ หัน damage
พี่ไม่ส่งกี่ส่งแลนมาวะเฮ้ยพี่พี่บอกให้แต่เชนเชนเชนพี่พี่ดูเหรียญมันไหม
แล้ว
ระเบิดหมดแล้วมา ผ่านเลย
ตายพี่เลยเมื่อกี้โอ้ คนโวเจ็บหรือเปล่าเมื่อกี้เรียบร้อยไหมตอนเป้
ไม่ไม่รอดอยู่รอดอยู่แสนโดนดิ
ไปเขาปิดปิด safe
ดูอะไรมันไม่มีซอ
เอ้ยบีมู
ไม่รู้ว่าแสนโดนอะไรตายวะว่าแสนโดนอะไร
ได้ โวขาดเลย
โวขาดโวขาด
ไม่ส่งเลยอ่ะ
ขอโทษครับ
save ก่อนปิด safe ก่อนโอเค
เลยปิด safe เลย
เดี๋ยวผมไปตามสกายต่อไปสกายสกายเสียสิ้นแล้วตอนนี้ไม่เปิดร้านแล้ว สติไม่มีแล้วตอนนี้รอแป๊บนึง
แก้มันดาหน่อย
เออสกาย
คนไป
เอาเอาวัดนี่สกายวัดนี่
เอ็มเอ็มไหวเปล่าเอ็มไหวเปล่าเอ็มไหวเปล่า
ทั้งหมดเลย
ทุกคนอยู่สเกลกูเอง
เติมอยู่เติมอยู่
โอ้ใจได้
พี่นนท์ระเบิดสวยพี่นะแก
เฮ้ยระวังหุ่นมันนะ จับหน่อยจับหน่อยจับหุ่นมัน
อิมทิ้งไปเลยก็ได้หุ่นมันอ่ะ
ล็อก
เอ้ยโดนไล่มันหน่อย
จะปั๊มได้เท่าไหร่
แต่โดโยนะอาร์ตระวังอาร์ต
ตาย ขาดขุดไม่ทันไอ้เหี้ยใหญ่
สรุปว่าไหวหรือเปล่าน่ะไหวหรือเปล่า
ไหว ปิด safe สบายแล้ว
ไม่ไม่มันแตกได้ยังไง
พร้อมพร้อม
สามสองหนึ่งเข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลย
จับหมดจับหมด
กี่อยู่หน้าวัดกี่อยู่พ่นสวนเลยพ่นสวนเลย
จับดงในหมดจับดงในหมด
โดนรัดบัตรรัดว่ะ
โอ้โดนไปรัดนะดิ
เอ้ยแลนได้ไหมเมื่อกี้
เข้าเลยครับมาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไอ้วอลล็อกให้เข้าหลังก็ได้เดี๋ยวรอเพื่อนนั่นก่อน เอาไปหน่วงโคเมตเลยนะ
จับตัวหลังให้หมดแล้วจับตัว
แลนแล้วแลนแล้วแลนแล้วผ่านเลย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 ไปเดินไป
ค่ายหมดที่ต้องค่ายหมดจะมาเดินผ่านนี่เดินผ่าน
เดินผ่านไปก่อนเดินผ่านไปหน้าวาไปก่อนรุนหนัก
ข้างบนก่อน
ข้างข้างมันได้นะเราได้ข้างมาแล้วนะข้างมาเป็นของเราแล้วนะ
เดินผ่านเดินเข้าไปดิเดินอ่านเข้าไปได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เราหมดว่ะเยอะว่ะเราหมดว่ะ
ก็ไม่ใช่บ้านมันใช่เราก็รีบเติมเลย
เฮ้ยกูยังอยู่อยู่เยอะอยู่เยอะ
อยู่เยอะอยู่
ได้แล้ว
สามสองหนึ่งเข้าเข้าเข้าเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เข้าเลย
แรงดิแรงดิ
มันไม่มีแรงนะ
กี่ยู ที่โดนโดนโดนแกสัตว์เฮ้ย
เฮ้ย
รีบเข้าไปรีบเติมไปเร็ว
ดาวมาแล้วพี่
เฮ้ยมันตีหินแล้วนะมันตีหินอยู่สามสี่ตัวนะ
รีบไปจับหินดิจับหินดิเร็ว
จับหินก่อนทุล่าเราเคลียร์ระเบิดไปด้วย
จับหินก่อนจับหินก่อนจับหินก่อน
เฮ้ยมากี่หน่อยเฮ้ยมากี่หน่อย เคลียร์เคลียร์หินให้หมดเออหมดแล้วหมดแล้ว
เคลียร์หินเคลียร์หินเอหินตีขึ้นหินเลยเปล่า
แตก
เลยกันหินเลย